เรามารับชมพระเครื่องสวยๆกันนะครับหลายๆองค์ ท่านใดชอบองค์ไหนรักองค์ไหนลองคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับเลื่อนลงไปจากคลิปที่ท่านดูเนี่ยเลื่อนลงไปด้านล่าง ก็จะมีคอมเมนต์ท่านคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยนะครับชอบองค์ไหนรักองค์ไหน องค์นี้เป็นสมเด็จวัดเกศไชโย พิมพ์เจ็ดชั้นนิยม อันนี้ผมเก็บไว้นานหลายสิบปีดีดักมาก ส่วนองค์นี้น่าจะเป็นพระทางเหนือ พระรอดก็ไม่เชิงพระคงพระเปิมก็ไม่เชิง น่าจะเป็นพระทางเหนือครับดูดีมากๆสวย เนื้อเก่า เนื้อเก่ามากเลยไม่รู้ที่นะครับเนี่ย ดูดีมากๆ ส่วนองค์นี้ก็เป็นพระโคนสมอแต่พิมพ์เล็ก เป็นเนื้อดินเผา เนี่ยข้างหลังมีรูปคล้ายๆเจดีย์ องค์นี้ก็สวยสวยมากเลยแท้ด้วย แต่ไม่รู้ที่ อีกเช่นเคย สวยมากเลยครับเนี่ย พระมีเสน่ห์มากๆเลยองค์นี้ คนสมอ ส่วนองค์นี้ก็สวยนะครับนี่เป็น พิมพ์หลวงพ่อปาน นะครับเป็นพิมพ์หลวงพ่อปาน นะครับพิมพ์หลวงพ่อปานสวย ซีเมนต์ที่อุดด้านบนนี้ก็เก่านะครับยุบตัวลงแล้ว พิมพ์เนี้ย มันเป็นพิมพ์ พิมพ์หนุมานหรือครุฑ หนุมานหรือครุฑเนี่ยครับผมเนี่ย น่าจะเป็นหนุมาน มันเป็นพิมพ์โบราณเหมือนหลวงพ่อปานพิมพ์โบราณเนี่ย ท่านใดสนใจก็ลองคอมเมนต์ใต้คลิปดูนะครับ ส่วนองค์นี้ก็องค์นี้ก็หลวงปู่ทวดวัดช้างให้ ปีศูนย์ห้า ผมก็ไม่เชี่ยวชาญนะ แต่ดูดีจริงๆเลย ดูดีมากเลยองค์เนี้ย ก็ องค์นี้ก็สวยเป็นรูปหล่อรูปหล่อเก่า นะครับรูปหล่อเก่า ก็เป็นรูปหล่อเก่าๆนะครับ องค์นี้สมัยก่อนผมเคยเช่าหาไว้เช่าไว้ห้าร้อยนะครับนี่องค์เนี้ย เห็นศิลปะแปลกดี เป็นพระแปลกๆ ส่วนองค์นี้องค์นี้เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่าน หลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับ องค์นี้ก็เก็บไว้นานมากยี่สามสิบปีแล้วมั้ง นานมาก ดูดีนะครับผม แต่พระเครื่องเมืองไทยเยอะจริงๆเนี่ย แห้งหมดละ แห้งมากๆเลย ปู่ทวด ส่วนองค์นี้ก็เป็นพระอุปคุตพระอุปคุต เป็นเนื้อชินตะกั่วนะเป็นเนื้อชินตะกั่วก็คือตะกั่วเนื้อแข็ง เนี่ยองค์เนี้ยองค์นี้ไม่ใช่พระ ทำเลียนแบบหรอกองค์เนี้ย พระแท้เลยแหละ เนี่ยมีเหมือนตาอะไรก็ไม่ทราบ ไม่เข้าใจ เนี่ยเหมือนตาอะไรก็ไม่รู้ อันนี้เนื้อชินตะกั่วนะครับ ชินตะกั่วก็คือเนื้อจะแข็ง เป็นตะกั่วถ้าตะกั่วธรรมดาตะกั่วทั่วไปตะกั่วปกติจะเนื้อนิ่มนะครับแต่ว่าที่เกิดที่เป็นชินคือการผสมให้ตะกั่วเนื้อแข็งขึ้น จะได้ไม่นิ่ม นะครับโดยประมาณนี้ ส่วนนี้ก็พระอุปคุต คงจากที่เดียวจากเมื่อเมื่อองค์สักครู่ นะครับองค์นี้ก็แท้เนี่ย องค์นี้ก็แท้ครับผมเนี่ย เนื้อชินตะกั่วเหมือนกัน เนื้อชินตะกั่ว เก่าๆ พระเศียรหน้าอยู่ด้านในนี่ครับผม เนี่ยตา มีตาอะไรด้วยตาตอก พระแท้นะครับเนี่ย เพื่อนๆสนใจ ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับ ส่วนองค์นี้ถ้าให้ผมดูนะน่าจะเป็นพระลักษณ์กับพระราม นะครับ ไม่เคยเห็นเหมือนกันพระลักษณ์กับพระราม แต่เนื้อสองสองด้านสองด้านเหมือนกันเหมือนกันเปียบเลยครับผมเนี่ยเหมือนกัน ทั้งหมดสองด้าน ผมว่าน่าจะเป็นพระลักษณ์กับพระรามนะ แปลกดี พระลักษณ์กับพระราม ส่วนชิ้นนี้นี่ กระต่าย กระต่ายครับเนี่ยนี่นี่นี่หน้ากระต่าย กระต่ายน่าจะเป็นกระต่ายนำโชค นี่ก็อยู่กับผมมาไม่รู้กี่สิบปีแล้วนานมาก ไม่รู้ที่รู้ทาง เนื้อทองเหลืองเก่า เก่าพอสมควร กระต่ายครับเนี่ยกระต่ายนำโชค หางกระต่าย กระต่ายครับกระต่ายนำโชค ส่วนองค์นี้ก็หลวงปู่ทวดครับเนี่ยหลวงปู่ทวดก็ไม่ทราบที่อีกเหมือนกัน แต่ฝังแร่ฝังอะไรฝังหินฝังแร่ไว้ มากเยอะแยะเลย แต่แท้แน่นอนดู บล็อกต้นฉบับ รอยคมยังยังกับแกะเลย อันนี้ก็แท้แน่นอนแต่ไม่ทราบที่มาที่ไป ดูจากบล็อกนะดูจากบล็อกจากการถอดแม่พิมพ์ เนี่ยบล็อกคมมาก ท่านใดสนใจองค์ไหนก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยนะครับผมพูดคุยกันได้ มีอะไรแปลกๆก็จะมานำเสนอให้ท่านได้รับชมกัน สารพัดเรื่องของสะสมต่างๆไม่ว่าจะเป็นหินแร่ แร่เหล็กไหลสายพันธุ์เหล็กไหล คดต่างๆพระเครื่อง พระพุทธหรือเหรียญพระคริสต์ ก็จะนำเสนอให้ท่านรับชมกันเรื่อยๆก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อรับชมคลิป ก่อนใครๆนะครับ ก็ผมแมงภู่โบยบิน ก็ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงที่ ท่านคอยติดตามและรับชม ก็ติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับ อย่าเพิ่งทิ้งกันผมก็จะนำเสนอใหม่ๆไปเรื่อยๆนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับท่าน